เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 93 นะคะ ข้อที่ 3 ขุนออกเดินทางไปต่างจังหวัดใช้เวลา 4 ชั่วโมง 50 นาที ถ้าเริ่มออกเดินทางเวลา 8 นาฬิกา 10 นาที ขุนถึงจุดหมายเวลาใด ข้อนี้เราจะหาเวลาสิ้นสุดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไล่ทีละสเต็ปเลยค่ะ จากเวลาเริ่มต้นก็คือ 8 นาฬิกา 10 นาทีใช่ไหมคะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ ดูหน่วยชั่วโมงก่อนนะคะ ค่อยดูหน่วยนาที ใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ จะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ จาก 8 นาฬิกา 10 นาที ก็จะเป็นนับไปอีก 4 ชั่วโมง 8 นาฬิกา 10 นาที 9 นาฬิกา 10 นาที 10 นาฬิกา 10 นาที 11 นาฬิกา 10 นาที และ 12 นาฬิกา 10 นาทีจะครบ 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ทีนี้หนูก็เอาเวลา 12 นาฬิกา 10 นาทีเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง เพราะว่ามันยังไม่ครบเท่าไหร่คะ มันยังขาดอีก 50 นาทีนั่นเองตามที่โจทย์เขาบอก หนูก็จะได้ว่า จากตรงนี้นะคะ 12 นาฬิกา 10 นาที ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ ใช้เวลา 50 นาทีค่ะ เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ หนูเอา 12 นาฬิกา 10 นาทีเป็นตัวตั้ง บวกไปอีก 50 ค่ะ หน่วยนาทีบวกกัน ก็จะได้ 10 บวก 50 ได้ 60 ใช่ไหมคะ หน่วยชั่วโมงก็ยังเป็น 12 อยู่ แต่ดูนะคะ 60 นาทีเนี่ย มันครบ 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แสดงว่าหนูก็ต้องเอาไปทดกับตัวข้างหน้า มีอยู่ 12 ทดมา 1 จะเป็น 13 นั่นเองค่ะ หนูก็จะได้ว่าจาก 12 นาฬิกา 10 นาที ใช้เวลาไป 50 นาทีเนี่ย จะเป็นเวลา 13 นาฬิกา นั่นเองค่ะ ครบหรือยังคะ ครบแล้วนะคะ หนูก็มาสรุปตอบข้างล่าง สุดท้ายว่า ดังนั้น จาก 8 นาฬิกา 10 นาที ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 50 นาที เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เป็น 13 นาฬิกานั่นเองค่ะ ก็คือขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลา 13 นาฬิกาค่ะ 4 ใบบัวใช้เวลาสอบ 2 ชั่วโมง 30 นาทีใช่ไหมคะ สอบเสร็จเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ใบบัวเริ่มสอบเวลาใด ถามหาเวลาเริ่มต้นต้องทำยังไงคะ ถอยหลังนะคะ แสดงว่าหนูก็จะได้ว่าวิธีทำบรรทัดแรก จาก 15 นาฬิกา 30 นาที เอาเวลาสิ้นสุดเป็นตัวตั้งนะคะ ถอยไป ดูที่หน่วยชั่วโมงก่อนค่ะ ถอยไป 2 ชั่วโมง เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 15 นาฬิกา 30 นาที ถอยหลังไป 1 ชั่วโมงจะเป็น 14 นาฬิกา 30 นาที ถอยหลังไปอีก 1 ชั่วโมงจะเป็น 13 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปหนูก็เอา 13 นาฬิกา 30 นาทีมาเป็นตัวตั้งบรรทัดนี้ จาก 13 นาฬิกา 30 นาที ถอยหลังไปอีกเท่าไหร่คะ ถอยไปอีกเท่าไหร่ถึงจะครบตามที่โจทย์เขาบอก ถอยไปอีก 30 นาที เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถ้าหนูยังไม่คล่อง เอา 13.30 ตั้งลบด้วย 30 หน่วยนาทีลบกัน ลบ 30 นาทีนะคะ 30 นาทีลบ 30 นาทีเหลือ 0 หน่วยชั่วโมง 13 ไม่มีตัวลบดึงลงมา แสดงว่า 13 นาฬิกา 30 นาทีถอยหลังไป 30 นาทีเป็นเวลาเท่าไหร่คะ 13 นาฬิกานั่นเองค่ะ หนูก็มาสรุปตอบข้างล่างอีกหนึ่งครั้งว่า ดังนั้น จาก 15 นาฬิกา 30 นาที ถอยไป 2 ชั่วโมง 30 นาที เป็นเวลา 13 นาฬิกานั่นเองค่ะ สรุปตอบข้างล่างใบบัวเริ่มสอบเวลา 13 นาฬิกาค่ะ